น้ำฝน
โดย
<laughs> มามากันแย่งไปพี่น้องเลย อยู่ท้องหน้าพี่ อ่าอยู่ท้องนาน้ำตักนานพอลุงที่ขายอันหน้าแผลมันห่อนแดงด้วย
พี่ให้น้องแต๋ว ถ้าแลถ้าไปแดดๆวันนี้ใช้เสื้อแขนสั้นบ่ได้ใช้เสื้อแขนยาวได้
อืม
แต่ถ้าบ่ได้ใส่หมวกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเคยเลย
เราบ่ได้มีลูกมีเมียติเนาะ
โดย
เมียเราเสียบ่
บ้าเราบ่ได้มีตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
โอ้เลยหน้ากับไผซะ
อะไรคนเดียวแล้ว
โอ้ ลูกเต้ากับบ่มี
โดย
คือว่าแล้วบ่มีรถมันว่าไอ้
บ่มีเมียจะเอาลูกมาได้ใช้
บ่มีเมียเลย เอ้ย ที่นี่ป่าเนาะ
โดยมี
อ๋อมี
ปลาละก่อยก็มี
อืม ที่เป็นป่าหน่อไม้บ่น้องแถบนี้ มันไงเขียวแล้วคือแต่บ่แม่น
ใบหนึ่ง
อ่ะที่สัญญาก็ไม่ตู้
โดย
ลาบสิ้นเนาะ
โดย
ไปสู่เรากินเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยเอ้ยบุพี่คำสัญญาบอกเราเด้อที่สบุญว่าเมื่อเช้านี่
โดย
อย่าว่าว่าสบุญชั่วนะคะ โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีสวัสดีเด้อเนาะ นี่ทั้งสบุญได้ทุบหน่อไม้เมื่อกี้นี่เนาะทั้งน้องแต๋วเพิ่นข้าง พดข้าว กับเผาต้มหน่อไม้เลยน้ำฝนว่าชวน ชวนน้ำฝนพาไปเอาผักกระแยงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะคือมาถือกบถือหมวกเนี่ยเฮ้ย
บ่เป็น
สบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสวัสดี
โดย บ่ได้มียอดหมูบอกบวบบ่แถวนี้
บ่มีอยู่นี่ ถ้าเฮือนหลังนั้นไกลเฮือนน้องของมีค่ะ
เพิ่นบ่ได้ห้ามเลย
บอกบ่เคย
ขอให้ดีกว่า
เออ
เนาะ อ่ะ อยู่ไกลบ่พักแยง
นี่แหละลงบอลเฮาไปเอาคลินิกนี่น่ะ
อืมแกงนะเจ้านะ
อีแม่แกง จักจักแบบไร
โอ้เราแกงเองแล้ว
โดยกินแบบบ่บ่ค่อยแซ่บบ่แม่นว่าบ่อันจากว่าวแล้วเด้อ
โอ้ตามผู้เฒ่าแกง
ใช่ที่เราเลยบอกว่าเดี๋ยวแกงเองเด้อผลมาก็ดีเลยสุกเลย
อืม ได้ยานางก็มีนะบัดเมื่ออย่าลืมบัดยานางนั่นนี่ เนาะตำเอายานางมาตำพร้อมนี่ เลย อ่ะ ทงให้ทงหน้าป้อพ่อกระมิกบัดนี่เฮ้ย
โดย
โอ้
เนี่ยมันได้พลัง
อืม ดึกพี่โลแท้นี่ มีงานดอกงานแต่งงานดอกเนาะ สมมติว่างานแต่งน้ำฝนเดือนสี่สิท่านอยู่บ่ไอ้พักกะมิกนี่
แกก่อน
แก่ก่อนมันจะมันสิปงใหม่แล้วเนาะ อืมอ่ะ ถ้าว่ายังหักแพงกันคือแบบนี้ตลอด มีเวียกมีงานก็ส่งข่าวกันเด้อ พี่เอ้ยอ้ายฮอดเพื่อฮอดเดือนสี่ยันมีเวียกไปทางอื่นเนาะ เตาไฟฝนนี่นะ ประตูอันเสือนางนะ ประตูบ่เราไปใส่เสืออันบ่ อ๋อคนน้อยๆว่าเห็นเตาเก่งแท้ เขาบ่ได้มีเมียบ่ เอ้า บ่มีลูกมีเมียแล้วขายชอบเท่าไหร่ให้นี่
ก็สักหา
สอบสามสิบห้า
สักหา
เศร้าห้า สอบน้อยเห็นบ่
โดยจับแดง
สอบแดง อืม อันนี้หน้าแล้วบ่นี่นะ ที่บ่ที่ดำนี่ เอาแล้วดำหน้าก็ไปใส่น้อง
เราจ้างเอา
จ้างวานเอา
จ้างดำนี่
จ้างดำ อืม
ลมนี่
โอ้ลงมาอยู่นี่ มาเอาพักแยงกับน้องน้ำฝน อยู่ป่าพี่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ พี่ได้มากินน้ำกัน
ผู้ใดมาเอาจากนี้
ได้น้ำคันเนี่ยบ่ได้บ่
เอาได้
อืมนี่ โอ้ ใส่ละลายรสผักแยงจังหอม ตำกล้วยเมื่อวานนี่โอ้ตัว คักดีไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสะบุญ น้ำทงนาน้ำฝน
เลย
<laughs> มามากันแย่งไปพี่น้องเลย อยู่ทงนาพี่ อ่าอยู่ทงนาน้ำตักนานพอลุงที่ขายอันที่ให้น้องแต๋วหันเนาะโอ้ย น้ำฝนยังคักแล้วพอถือกรุบหมวกเลย
เคยเคยไปแบบนี้ก็บ่ปานใดถ้าบ่ใส่ก็
โอ้เอ้ยแบบบ่ได้เลยใช่มันเด็ดนี่หนาเอ้ยมันหนาแผลมันห่อนแดงรถ
ถ้าแลถ้าไปแดดๆแบบนี้ใส่เสื้อแขนสั้นบ่ได้ถ้าใส่เสื้อแขนยาวได้
อืม
แต่ถ้าบ่ได้ใส่หมวกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเคยเลย
นะ
ค่ะ
เอาเราวันนี้มีลูกมีเมียติเนาะ
โดย
เมียเราเสียบ่
บ่เราบ่ได้มีตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
โอ้เลยหน้ากับไผซะ
อะไรคนเดียวแล้ว
โอ้ ลูกเต้ากับบ่มี
โดย
หรือว่าถ้าบ่มีรถมันว่าไอ้
บ่มีเมีย
บ่มีเมียเลย
ใช่
คิดว่าเราเฮ็ดกับลูกกับหลานได้
โดย ว่าเราจ้างเอา
เออ แล้วเฮือนเราอยู่ไสน้อง
ข้างเฮือนน้องหั่นเด้
พักกระจาดน่ะบ่
โดย
อืมพักกระจาดตัวตัวเก่ากูของเจ้าหั่นบ่
โดย
โอ้ แม่นโลกเขาดุมพุ่นบ่
โดย
ป้าโต
ก็มีแต่ไห้ซำนี้ก็ประมาณ สองสามไห้นี่แหละเรากับบ่หลายดอกแต่ว่าไห้ใหญ่
อืมอืม
และเขาก็สิกว่าอยู่ดอกไห้หนาน้องเจ็ดไห้
อืม เขาเราเป็นเขาอีเตี้ยขาวเนาะป่ะโอเคได้เลยน้องเอ้ย แกงป่ะบัดนี้ โอ้ มาเก็บผักกระเยงเกิดธรรมชาติผักเกิดธรรมชาติ เนาะ อยู่ทงไร่ทงนาเอ้ย ที่นี่ป่าเนาะ
โดยมี
อ๋อมี
ปลาละก่อยก็มี
อืม แกงหน่อไม้ใส่หมูบวบ กินตอนเที่ยง เฮ้ย พวกเราเห็ดคนเดียวยังเก่งนะพุ่นกับแม่นบ่เต่าเรานั่นกะ
แม่น
ป้าโต
อยู่นี่ก็แม่นแล้วก็อยู่บ้านหันก็แม่น
ถือว่า
อยู่บ้านนี้ก็สอง สี่เตาเด้
สี่เตา ป้าโต พี่ดึกพี่โดดี ผักกะมิกับโอแม่นตายขี้เดียดได้ต้นบักใหญ่พ่อพี่น้องไอ้เนาะ เอาอย่านางเพราะ มีบ่อย่านางอยู่ป่านี่ เอาอย่านางมาตำ ตำเสร็จละลายน้ำเขียวขุ่น โอ้เราจะเอาน้ำมีนี่แล้วโปะเตากะ อืม โอ้ ผมมากินกับป่นกับหยังคักแล้วพ่อกะมิกเนี่ย เอาเมื่อมันอันเถาแม่เอาเมื่อไปกินกับอันดาชุบเพชรกับบด โอ้ยคิดว่าจะนั่งเลยบ่แม่นเนาะนี่
มันคือปลาตาดิ
ย่างมาสักนี่ก็หอบเดี๋ยวฝนเลย เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นย่างลงกันนะ
มวยนั่นน่ะบ่เคยยัง
หืม
มวยน่ะบ่เคยยัง
ย่างอยู่แต่ว่าบ่ได้ย่างแบบหลาย เออนี่เลยอย่านาง จะกำนะ อืม ที่เป็นป่าหน่อไม้บ่น้องแถบนี่
โดย
ที่ของเราเบิดบ่ของประตูนี่
แม่น
ป้าบ่มีลูกมีเต้าไผสิสืบทอดของเรานี่
ก็ลูกหลานนี่แหละ
อืม คือเริ่มพวนในบ่มีสิทธิ์แล้วเนาะบ่แม่นสายเลือดเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นแต่ว่าบ่แม่นแบบลูกหลานที่เพิ่นบ่
ก็ลูกหลานเพิ่นจริงก็ก็ น้องก็เป็นหลานของอ้ายเพิ่น
อืม แต่ว่าสิมาสืบทอดเฮานี่บ่มันบ่ได้เนาะ ต้องเอาแบบใกล้ๆเพิ่น
อ้ายหรือว่าน้องเพิ่นจังซี่แหละ
อืม
บ่มีน้องนะเราเราเป็นเราเป็นลูกหลาน
อืมอืม ก็ยังหาเดียวบ่เห็นเลยน้ำฝนรูดเอารูดเอา โอ้ เก็บผักแบบธรรมชาติบ่มีสารพิษ ปลอดสารพิษ ยานาง แล้วก่อนน้ำไม่ไล่น่ะกำลังขึ้น อืม แล้วจะกลับนึงก็พอละ มันก็เขียวแล้วคือแต่บ่แม่น
ใบนี้คล้ายๆกันใช่ไหม
อืมไว้ค่ายกันได้ เอาซุปซี่ซุปมานี่เมาแห้งแล้วเนาะ เมาแกงหน่อไม้ต้มบ่จืดด้วยนะ น้ำฝนก็ลองแตวแกงหน่อไม้ให้ชูกิน
เป็นยังไง
อืมเป็นอย่างได้คือมีแต่อยากนอน ไปแห้งแหละ อ่า กินน้ำบ่เจ้ากินข้าวเที่ยงหรือบ่
กินแล้ว
กินแล้วเอ้าไปสิได้นี่น้องเออ
เอากินแล้วกิน
ฮะ
บ่ให้กัน
บ่แม่นบ่ ป้าอย่านั่งนี่อยู่บ้านเพิ่นจิมก็หลายเด้ แถวที่น้องสมโอน้องนิง อืม ช่วงนี้หน่อไม้ยังยังมีหลายบ่เนาะ
ก็พอได้กินแต่ว่า
ไม่ไล่ได้
เลยแต่ก็บ่หลายปานใดแต่ว่าหาก็พอได้กินอยู่ คันให้หลายคือแต่ก่อนน่ะบ่มีแล้ว
อืม มันบ่มัน
มีแต่มีแต่แนงมันหั้นนะหน่อบ่มี
คือแบบนี้เนาะ
อืม
ขึ้นไปกอแบบนี้ อืมอืม อ่ะ ไป ไปเรียบร้อย โอ้ อ่ะ โอ้น้องแตว ยัง คุณ พาตัว
จักตัวยังไม่ยังได้บ่นี่
อะไรเห็นยังนั่น สบายดี
เออ
หอบเลยน้องฝนเฮ็ดเส้น
บ่ ลงให้หน้าบ่
ตรงให้นะไปเอายานาง
ใช้บ่เนี่ยลองโยเสียงจักอ่ะ
ลองสิจักบ่
เออ
ลองสิ
เอามันสิ
อืม
เฮ้ยคนตีนะเฮ้ย
มีเสียงมันสิติดได้จะบ่จังนั้นว่าติดบ่ได้อีก
อืม อืม
คนตีพอได้อยู่
ต้องลองก่อนได้
เนาะคนตีเล็ก
ดี คนเนาะ มาดีแกงหน่อไม้
โดย
โดยสบายดี
โอ้ไปหาพักกันแยง
แมน
อ้าวเจ้าบุญยัง
อืม
แต่แซ่บแซ่บ
ต้ม ข่อยได้เอาฉากแล้วทุบกินนี่
บ่
รูดเอาฉากทุบเลย
ก็ตั้งโฮมแน่
เออ
เมื่อแดดที่ช่องแน่นี่เนาะ
แมน แกงข้าวเดียวก็ได้แหละ
เดียวก็สุกแล้วติ
โดย ไปเดี๋ยวเบิ่งก้อนให้พี่น้องเอ้ยหา
เอาอันนี้บ่กินเก่งหรือไม่
จักประตูเรามากินได้นะผักกะมิก แกงหน่อไม้ชุ่มแซ่วตอนเที่ยงเอาหน่อไม้น้ำพลนะได้ค่ะ
น้ำก่อนเนาะ
เอาน้ำกอค่ะ
นั่นสดๆต้นห่อนติ
สดๆร้อนๆเลย อืมอ่ะขอบใจละลายน้องเอ้ยฝนโดยโดยขอบใจเด้อ โดย ไปทางนั้นเขาเฮ็ดแล้วทางนั้น อ่า ลอง
เอานะ
ลองลอง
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 เครื่องลองเครื่อง
ลองเครื่อง
ตอกใส่จักสองก้านใครอยู่พอได้ทิ้งน่ะก็บ่พอบรุษลงไป
อืม โดย ไปบัดนี้หายตำยี่ดอกยี่นางก่อนบัดนี้
กินข้าวกันบ่นะ
กินข้าวก่อนนะวะ อ่า
หาเต็มพลังกันบ่
ออกไปซื้อรับซีนก็บ่ไรมีรู้จักอยู่บ่
รู้จักใช้รู้จักก่อน
นี่ได้นี่ยืมมาจินี่
โอ้
ยืมยืมมาจินี่
ชื่อชื่อเลย
ไปมาไล่
มามาหัวยาวห้าสิบ
ชื่ออยู่ใช่บัด
ขอ
นี่นะนี่ไหน
ฮะ
ปากทางลาดลาบมันร้อยเอ็ดนี่นะ
เราเราปิดมั้งเหมือน
ฮะ
คือบ่เห็นเปิดมา
โอ้หันข่อยบ่เสียเงินแล้วสาว่าสิเรียกน้องน้ำฝนอยู่ แกน้องไม้บ่
ผู้ใด
เพราะอันเว้ากับได้เว้ากับแม่ตู้นั่นได้ว่าสิ
ห้านเทิงผู้ใด ไปเชื่อห้านเทิงก็ได้
มีบ่
มีอยู่
ใช่สิบ่คมๆเลยบ่คมบ่กินนะ
เออกระช่างเอา
เอา
อืม
เนาะอยากได้คมๆกัน
เงินในว่าไรเอาไปซื้อเลยฮะ ซื้อมาให้แม่เฒ่านั่นชุดนึง
ไป ปวดท้องเลย
เงินชื่อเชือก
แฮะเพราะว่าเงินมาปวดท้องเงินซื้อเชือกมา เนาะ
ว้าว
โดย
ผมมั่วอันนั้นแล้ว
รุ่น รุ่นไป มาหาเงินกันตอนนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อ
เออ
บ่เมื่อก็
เชื่อมรถไฟน่ะมีอยู่
บ่อยากเอา
โอ้ยบ่ถึง
ยาวบ่
มันบ่ยาว
สั่นนะ
เส้นช้ำนี่เลย
เออสำแล้วนะแต่สั่น
อืม
จักแล้ว
ปูเห็นยังน่ะ
หนู แสนหนึ่งได้อยู่ดิ
ซื้อแล้ว
เออมันเหลือกะกู
มีแล้วเนาะ <laughs> อ่ะมาเลย ไอ้ ขุนทั้งหมดจิตเล่าให้ยืมรถเนาะ โดย
สบายดี
เอาลาบซีนมากินเฮานี่ลาบซุกเด้อ
ลาบชุก
บ่ใส่ปลาแดก
ไม่ใช่ปลาแดก
แล้วลาบดิบชุดหนึ่งมาให้แม่น้ำพล
โอเค
เอามากินชุดหนึ่ง อืม
เอาละเสียวซุปดูดิบแล้วน่ะ
เอา เอาชุด
เราว่าดิบเราว่า
เอาชุดละห้าสิบแล้วเนาะ
โดย แต่ว่าตัวซุกนั่นบ่ใส่ปลาแดกเด้อ
โอเค
โดย
บอกเน้นเด้อเน้นเด้อบ่ใส่ปลาแดกไปสิ
ตัวตัวดิบมันทำปกติ
โอเคโอเค
ตัวซุกเขามากินอยู่นี่ตัวดิบมันสิให้ทั้งแม่น้ำพล เพราะว่าได้เราเอากับเราแล้วเมื่อเช้านี่
ได้บอกกับเราแล้วนะบอกแล้วแหละนะ
โดยป้าเต้วเฮาลงมือเฮาเพื่อรับสินมาพอดีแล้วเลย
ทำไมมันยังไม่ทันเจอ
ตำเขาเบื่อไปเฮ้ย มาอันเอานั่นมาเอื้อเด้อ ไป ตำเขาเบื่อไว้ก่อน พร้อมเลยเทเลย พอดีเลยกินข้าวเที่ยงพอดีเลย
ตอนนมยา
ท่านท่านมันบ่มีได้สะ
หือ
อืม
คุณตอนนมอยู่ถูกทำไม
มันบ่มีแต่จักเสียวอย่างแหละเพิ่น เอาไปซื้อเอานั่นแหละ
บ่มีหยังกะชื่อปิ้งชื่อหยังมากก็ไล่ห่านห่านขายน้ำนะ ซื้อนั่นโดด โดย อ่ะเนาะ
ซื้อปิ้งก็ห้ามเอาว่ายาจะปิ้งไก่เด้อ
<laughs> โอ้ยาบ่นั่นนะ อืม
เอาปิ้งเอาแต่ปิ้งไก่มาตอนนี้เมื่อบ้าน
<laughs> ไปโอเคบัดนี้หาในหูดยานางก่อนบัดนี้อันสมพักหยกพักแยงก่อนเนาะ ต้องล้างไม้ตอนแรกตอนนี้น้องเอ้ย พูดมากินกับน้ำฝนจากเว้นยานางยังโมแมน ทั้งสบู่น้ำฝนวะ
สิตำมาบ่น่ะ
ฮะ
ตำมาบ่
โอ้ย ตำมาแล้ว
ฮึสารพลเห็นอย่างนี้บาดนี่ บ่ อ่าเจ้าผู้
เนาะ อืม <laughs> ต่อย โซสีมือน้องแตวมานี่น้องแตวลงมือเองเลยมานี่
เราทำ
ลงมาทำแกงหน่อไม้ชุดสีมือ
แกงหน่อไม้ยังไง
เอากลางออกก่อน เดี๋ยวไปทางมาอีกจะมาช่วยตำ อืม ต้อง แกงแบบถ้าแกงลายก็บ่แซ่บเนาะ แกงแบบกล้าไปโถถ้วยเดียวย่ำกินได้แล้วนะ ทำแซ่บจังบืนจะแก้มือไม่เนาะแต่เนาะ ลายดีว่ะเอ้ยเมื่อวานนี่แซ่บหัววันนี้บ่แซ่บหัว โอ้ไปเอาผักแยงกันนี่ผู้น้ำฝนเห็ด
บ่ได้แม่นนั่นบ่บ่อนเฮาไปเอาผักกะมีกันบ่
ผู้
ลุ่มลงอีก
ลุ่มพุ่นอีกว่าไกลนึง
อ๋อ
ลงให้หน้าหมุนปลาเขาเราเป็นไงเราฉีถือคอดเราอยู่กินนี่ ประตูเราเห็ดเตาอยู่ค่ะ
เออ
เราคิดบันนูเราวะ คิดว่าหมูก็จะปล่อยมาเราวะ
ประตู ประตูผักขี้ริ้วห่อทองมาเสียงบ่
เออแม่น ประตูนั่นแหละ ป้ามูลมังหลายครับ
ผักขี้ริ้วห่อทองเลยบ่เสียงบ่
ริวห่อทอง
เออ
ต้มแยงก่อนบัดนี้ ไอ้ทำอะไรไปซื้อรับสินอยู่ซื้อมา สองชุดเนาะ
แม่น จักห้านเพิ่นสิเปิดบ่เปิดแล้ววะ
แต่จะกินลาบสิ้นนั่นยังอุรอนบ่
บ่แม่นร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ่
แม่น
เออเอาแตวเคยกินบ่แตว
อืม
ทานนี่ได้
เพิ่นเพิ่นสิได้ผัวคนไทยบ่
เอ้า อยู่ใกล้เจ้าบ่เคยซื้อกินบ่
เพื่อนแม่ซื้อเทื่อหนึ่ง
แซ่บบ่
จักกินหน่อยเดียวเลยบ่ฮู้
<laughs>
กินน้อยเดียวลืมพูดเลย
เออ
บุพูดเรื่องบุพูดรสชาติยาฟัน
อาเจาะหน่อยเดียว
<laughs>
แบบชิโบเน้นปันใดนะน้องแตวนะชิโบมักเกี่ยวกับชีส เป็นคือพวกข้าวพอกข้าวผัดอันนาผัดผัดกะเพราหมูบ่กินกับข้าวเหนียวอ่ะนะ
เออ
โอ้น้ำฝนมันมียอดบวบอยู่ใส่เกาะ คุณบ่ ย่านเพิ่นหายเนาะ
อยู่ไส
น้ำฝนมาไปขอเพิ่นก็ได้อยู่
ของของเพิ่นบ่
ของเพิ่น
โอ้ย
แต่ว่าเขาย่านเพิ่นหายเขาบ่รู้จัก
อืม
กินแกงใช่ไหมแหละตามภาษาโดด
แกงซัมมี่เนี่ย
จังไหนสิไปช่วยเขา
เดี๋ยวเอ้ยตามไม่ถ่าเด้อ ตามนี้นั่งถ่า สวยเขา แกงน้ำมันฮอด วันนี้ชาวบุญกับน้องแตวโซสีมือ จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าโทษสิมื้ออันแกงหน่อไม้
จะกินได้ได้กินบ่ได้ มีสองอย่าง ว่าแตวอีกอย่าง มีสองอย่างอีกอย่างก็
แซ่บก็บ่แซ่บ
เออ
<laughs> อ่ะเนาะ ไปว่าเรามีไอ้ เราถ่าไปอันลงหมออีกเรื่องเนาะ
น้อย
เลย อ่ะเนาะ ลองเตียวช่วยเข้ากัน หอมกุ้มกุ้มบัดนี่ อ๋อ เจ้าแล้วเลย
ยัง
โอ้เจ้าหนึ่งแก๊สบ่ อืม หอมกุ้มโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้หอมเลยเนาะโอ้เราเอาเอาแก๊สเนี่ยไปไกลอยู่ โอ้ หมดแล้ว ระวังน้องไม่จืด แล้วก็ระวังล่อแกอันนั่นอีก รับสิทธิ์เนาะ กินข้าวเที่ยงกันก่อนจัง ดำเนินการต่อให้พี่น้องไอเสียดยัง อากาศร้อนนี่บ่ไหวเลยเนาะ อืม ชื่อกระลงนะกระลงไหม้ใส่เขานะให้แต่พ่อได้เห็ด แต่กระลงเป็นอยู่ อ๋อ
นอนอยู่
สุกอยู่บ่อย
นอนอยู่
ฮะ
ชุบอยู่
อะไรน้องแต๋ว
ยันสีบุญวัน
โอ้ยันจิบนวล ยันมันบ่อ่อนพอละ อ๋อ อ๋อ อ่ะ อืม เขาไหม้บ่แต๋ว
คือสิแม่น
เออ อ่อนๆเลยเนาะ ไปสันมิตรเอื้อไปตำยานั่งค่ะเด้อน้องเด้อ โดยโดย อ่ะโอเคไปพี่น้องเอ้ย ตำดอกยานั่งซอยทั้งน้อง น้องแตวก่อนจะได้กินกันไม่ไหวเนาะได้บอกว่าอะไร
ไปมาเนาะ
ได้
โดยนี่บอกของน้องน้ำพล อืมโดยโดยอ่ะจิบก็ อ่ะที่สัญญาก็ไม่ตู้ลาบสิ้นเนาะ
โดย
ไปสู่เรากินเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย เอ้ยบุพี่คำสัญญาบอกเราเด้อที่สบุญว่าเมื่อเช้านี่
โดย
อย่าว่าสบุญกี่ตัวนะฮะ <laughs> โอเคพี่เข้า
โดยขอบใจหลายๆเอ้ย
โดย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 ไปเนาะทางสบุญก็ เอาอย่านางลงเหมาะไปที่เรียบร้อยไปพี่น้องเลย อืม
จับให้บ่
ฮะ
จับให้บ่
ย่าน้องๆเอ้ยได้ไปช่วยเขาแล้วบัดนี้สาวเตียวเราไปเวียกแป๊บนึงเดี๋ยวเรามา เนาะ
เป็นหยังเลยเก็บไว้ใช่
สีมือ อ่ะ ให้มันสิหน่อยจะเอาอย่านางใส่ พดอีกสักหน่อยเนาะ โดยกินน้องแตวช่วยเข้าเข้าบุสุก หนึ่งไม้อีก โอ้ยว่ะ สาวหนึ่งเข่าบุสุก
สาวดิ
สาว น้องแตว
ห้างเข้าไปทุก
<laughs> ไปมันไปเบิ่งหดเข่ากัน พอดีได้ ทั้งอันดามาคบกันกินข้าวพอดีเลยบัดนี้อย่าแตกกันได้เฮ้ยบัดนี้กินป้าได้บัดนี้
เอาไปไปแล้วเอายาได้บ่
อืมไปป้ามานี่น้ำรองมาบัดนี้เห็ดกระโตกแล้วบัดนี้
เออเอานี่แล้วเราก็
ไปช่วยเข้าก้อนบัตรนี่ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เลย ทางน้องเตียวให้ช่วยเขาให้ให้เด้อเอ้ยเด้อเพิ่นน่ะเนาะเดี๋ยวมาแป๊บนึง เห็นเขาไพ่ไปเหมาะเพิ่นหนึ่งช่วยเขาก่อนบาทนี่
พอมายังนะ ใส่ยังนะ
หัว
โอ้ยบุกหัวกันแล้วห่วย เข้ากันนี่ พอละ โตนี่
โอ้ยให้ไหนนี่ หมดลงแล้วอ่ะ
ไปตัวหนึ่ง
อ่ะใส่มาเลยสองตัวสองตัว
อืม
พอละพอละ
ไปเนาะไปน้องกินตอนแดงจ้ะ
อืม
กินข้าวละ
หิวข้าวแล้ว ข้าวเช้า
แกงทำไม
ข้าวเช้าเลยพี่น้องกันนี่
ข้าวเช้าบ่
ใช้หายได้สองนาทีนี่บ่นี่
อ่าหลายแล้ว อ่ะเนาะไม่แต่ว่า ให้ทั้งน้องเพิ่นบาดนี่จัดการเด้อน้องเด้อแซ่บนัวชิมอยู่นี่เลย สีมือ
ตักบ่
แซ่บบ่แซ่บกะ
เอาถ้วยมาตักใส่
อยู่ในนี่เลยโชว์สีมือมานี่ เฮ็ดเป็นจังไดเนาะเบิ่งสมน่ะ
เออคือแบบผมยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
คือบ่
เออ
อย่าให้สีมือเจ้านะ
มาอะไรก็มีแต่เอาให้ค่อย ใส่
เนาะโอ้ย เก็บนี่ก่อนบาดนี้ โอเคเมายาวเลยเนาะ กับคลิปนี้ก็พี่แต่ว่าให้ทั้งน้องเพิ่นจัดการก่อน
มี มือนั้นเขาเอาไปคุณ
ว่ายัง
ใช่
ใคร
มือเขาไปมางเฮียนค่ะ
อืมอืมอืม โดย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้เนาะทางหมอยาวหรือว่าทางทีมงานก็
ฮะ
พากันหิวข้าวหิวน้ำเลยพ่อพี่น้องเอ้ยรับสิ้นก็เดี๋ยวสิไข่เครื่องเนาะทางหมอได้เพิ่นซื้อมากินอีกสองชุด ให้ทั้งน้องน้ำฝนชุดหนึ่งแล้วกินอยู่นี่ชุดหนึ่ง โอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีพี่น้อง